สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Kawasaki Leo ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว และแน่นอนว่าได้รับการปรับโฉมใหม่แทบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกสมรรถนะระบบความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งราคาที่น่าสนใจมากๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มันโฉบเฉี่ยวและเท่แบบเต็มขั้นต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Kawasaki Leo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยว ทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะแฟริงหน้าที่มีการออกแบบใหม่ให้มีความแหลมคม พร้อมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์คู่ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน และยังมาพร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล เสริมความปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางวันได้ดีเยี่ยม โครงสร้างของตัวรถใช้เฟรมแบบ trellis frame ที่มีน้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรง เพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองหรือถนนที่มีโค้งเยอะ ทางด้านท้ายของตัวรถ Kawasaki Leo สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยไม่แพ้ด้านหน้า ด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูเรียบหรูและให้ความรู้สึกสปอร์ต เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับการนั่งทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนอย่างสบาย โดยเบาะซ้อนได้รับการปรับระดับให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อมุมมองที่ดีในการโดยสารระบบท่อไอเสียเป็นแบบใต้ท้องรถ ลดการเกะกะด้านข้าง และช่วยให้รถดูสมส่วนมากยิ่งขึ้น ในด้านของสมรรถนะ Kawasaki Leo สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ สามสิบหก แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ เก้าพัน รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล พร้อมระบบ slipper clutch ที่ช่วยลดแรงสะบัดของล้อหลังเมื่อ change เกียร์ลง ลดความเสี่ยงในการลื่นไถลและเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้ง ด้านระบบกันสะเทือน Kawasaki Leo สองพันยี่สิบหก ใช้โช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ upside down ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร จากโชวะซึ่งช่วยให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบแนวนอนพร้อมซับแทง สามารถปรับระดับได้เพื่อให้เหมาะกับสภาพการขับขี่หรือน้ำหนักบรรทุก ระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม เอ บี เอส แบบ Dual Channel ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พูดถึงเรื่องความปลอดภัย Kawasaki Leo สองพันยี่สิบหก ใส่ใจเรื่องนี้ไม่น้อยเพราะนอกจากระบบเบรก เอ บี เอส แล้วยังมีระบบ Traction Control ที่ช่วยควบคุมแรงบิดไม่ให้ล้อหลังลื่นเมื่อเจอพื้นถนนลื่นหรือเปียก รวมถึงมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สาม โหมดได้แก่ Eco Sport และ Rain ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกปรับรูปแบบการขับขี่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที Full Digital ขนาด ห้า นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Kawasaki Radiology เพื่อดูข้อมูลการขับขี่สถานะของรถแจ้งเตือนต่างๆ และแม้กระทั่งการนำทางระบบนี้รองรับทั้ง Android และ iOS สะดวกและทันสมัยสุดๆ มาถึงเรื่องของราคากันบ้าง Kawasaki Leo สองพันยี่สิบหก เปิดราคาที่ประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ให้มา ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างมากสำหรับสายขี่ที่ต้องการรถที่ดูดี มีสมรรถนะและเทคโนโลยีครบ สรุปแล้ว Kawasaki Leo สองพันยี่สิบหก คือมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่สปอร์ตทันสมัย สมรรถนะที่แรงพอตัวระบบความปลอดภัยครบครันเทคโนโลยีล้ำสมัยและราคาที่จับต้องได้เหมาะกับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และมือเก่าที่ต้องการความมั่นใจในการเดินทาง ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือออกทริปยาวๆรับรองว่า Kawasaki Leo สองพันยี่สิบหก จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่จากเรานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ